ไอ้หลังคาน่ะโคตรดีเลยเว้ย
ใช่ใช่
จริงวันนั้นไปมา
เฮ้ย ไอ้ก๊ก เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
เฮ้ยผ่าตัดเป็นไงหาย
จริงไม่ได้เจอนานเลยอ่ะ
มันก็หายบ้างแล้วนะ ก็มีหอบนิดหน่อยแล้วก็เวียน
เฮ้ยขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ไปเยี่ยมอ่ะเออไม่ว่างจริง
ไม่เป็นไรหรอก เออ ขอไปซื้อข้าวก่อนนะเดี๋ยวมา
โอเค
เฮ้ย มีคนเป็นลมไปดูเร็ว คุณเป็นไรหรือเปล่าคุณ คุณเมย์โทรหา169เร็ว คุณ อยู่ต้อง
169ใช่ไหมคะ
ปั๊มหัวใจ
ตอนนี้มีผู้ชาย อายุประมาณ 17-18 ค่ะ เหมือนหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าแถบกษัตริย์ค่ะ ค่ะค่ะ
ตื่นตัวเร็ว เฮ้ยก๊อก
เฮ้ย กุ๊กกี้
ก๊อก
ไหวไหม
เป็นไรไป
กุ๊กกี้ไหวไหม
พอ15 ทีเรียง ลองเช็คชีพจรดูสิ ไม่เดินเลยเหรอ
ไม่มีชีพจรแล้วอ่ะ
ไม่ไอ้ก๊อก เอาไงดี เฮ้ย ไอ้ไดเอาไงดีวะ ไอ้ได เฮ้ยเป็นไรเพื่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ไอ้ไดเป็นไรวะ
เป็นไรคุณ
ยังไม่ได้เหรอวะ